สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้มาเจอกับบ้านคนมือบอนบ้างแล้วแล้วก็เจอกับไม้กอใหญ่ๆ เข้าใหม่แล้วครับ วันนี้มีไม้เข้าใหม่หลายตัวเลย ไม้ป่าไม้น่าสะสมเยอะมากครับ วันนี้ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ โค้ดตรงมุมจอได้เช่นเคยครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง โทรมาคุยกับโบได้เลยนะครับ ไม้ชุดนี้ ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นไม้ที่ไม่มีแล้วนะครับ ไม้หายากนะ ไม้ชุดนี้ไม้หลายตัวเลยเป็นไม้ที่หายากใครวียังไม่มีรีบเก็บสะสมนะครับ มาเริ่มที่ต้นที่หนึ่งเลยแล้วกัน เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเรดเจม จะยกยังไงให้เห็นหมด อ่ะ นี่คือต้นเขาครับ เรด เจม ดอกสวยๆดอกหอมมากนะครับเนาะตัวนี้ ดอกใหญ่แดงแป๊ดเลยไม้หายากนะครับกอใหญ่ๆแบบนี้หายากมากนะครับ แปดร้อยบาทครับ ตัวนี้ก็เลดเจมเหมือนกัน อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อโทษครับตัวนี้เลดเจมอ๋อเลดเจมหมดแล้วใช่ปะมีแค่ไม้เดียวใช่ปะ ต่อไปตัวนี้มีชื่อว่าช้างเผือกผสมกับฟ้ามุ้ยเผือก มีแค่กอเดียวครับ มีแค่กอเดียวนะ สวยๆเลยความกอสวยๆแบบนี้เลยครับตัวนี้ไม้หายากครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ตัวนี้หมดแล้วหมดเลย คุณวิโรจน์ ตัดสินใจเปลี่ยนเปลี่ยนใจได้นะครับ นี่กอใหญ่มากนะครับเนาะ หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทตัวนี้มีชื่อว่าสามปอยขุนตาลฟอร์มกอไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะ ตัวนี้นะครับ ต่อไปแกมมาโต ไทเกอร์ ดอกลายลายสวยๆครับ มีทางนู้นอีกสองต้นนะครับเนาะตัวนู้นเป็นแบบตั้งผมไม่ได้เอาขึ้นลวดนะครับ ตัวนี้ สองร้อย ห้าสิบบาทครับ ยังอยู่กับเราตัวนี้มีชื่อว่าเอื้องเงินหลวงเผือกเข้ากับมัจฉาเผือก หนึ่งพันห้าร้อยบาท สวยๆครับกอเบลเลอร์เลยนะครับเนาะ ตัวนี้ ไปแล้วนะครับ กุหลาบแม่เมยติดขอนใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เป็นของคุณย่านพพรนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ไหนนะอังกฤษอยู่เลย จะมาจะมารับตัวเมื่อไหร่ก็ <laughs> โอเคตัวต่อไปครับ ตัวนี้มีชื่อว่า เอื้องคำช้างน้าว ไม่ใช่ช้างน้าวเผือกนะครับและก็ไม่ใช่ช้างน้าวชมพู ตัวนี้หายากที่สุดเลยนะครับ ช้างน้าวตาดำๆแบบนี้เลยเห็นไหม ช่อสวยๆดอกแข็งปัก ช้างน้าว เอื้องคำช้างน้าวนะครับเนาะตาดำสวยๆแบบนี้เลย กอใหญ่ๆแบบนี้นะครับสวยๆนะครับมีแค่กระถางเดียวเท่านั้น หนึ่งพันบาทครับ แค่หนึ่งพันบาทเท่านั้นเนาะ มาเข้าช่อง ตัวนี้ยังเหลือไม้หนึ่ง ช้างเผือกป่า ช้างเผือกป่าดอกทีทีสวยๆ สี่ร้อยห้าสิบบาทเหลือแค่ไม้เดียวไม่มีแล้วด้วยนะครับ ต่อไปเป็นไม้ชุดที่หายากมากนะครับเนาะใครยังไม่มีรีบเก็บเลย นะครับ ช้างยิบชมพู ต้นสวยๆทีๆแบบนี้เลยนะครับต้นคู่แบบนี้ก็มีต้นเดี่ยวก็มีนะครับ ติดดอกก็มียังไม่ติดดอกก็มีช้างยิบชมพูต้นใหญ่รอบที่แล้วเราเคยเอามาเล็กกว่านี้เนาะขายร้อยห้าสิบบาทอันนี้ตะใหญ่มาก ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับช้างยิบชมพูนะ หมดอย่าง ช้างยิบเหลืองเอานี้ก่อนแล้วกัน ตระกูลยิบเหมือนกัน ช้างยิบเหลือง ร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับติดช่อก็มีนะครับต้นคู่ก็มีสั่งได้ช้างยิบเหลืองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับต่อไปช้างวุฒิพันธ์เหลือง ตัวนี้ก็หายากนะจ๊ะ สวยๆเลยครับอยู่ในกระถางไม้สักแบบนี้เลยสามร้อยบาทครับ วุฒิพันธ์มนูยา สวยๆเลย ใบทีๆสวยทรงสวยๆแบบนี้เลย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ตัวนี้ไม้ ห่างหายไปนานครับช้างค่อมเบาแท้ของจังหวัดตากนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ไซส์สวยมากเลยต้นคู่ก็มีนะครับเนาะ ร้อยแปดสิบบาทครับตัวนี้เนาะช้างค่อมเบาตากตัวนี้ฮะ ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะหายากนะครับเพิ่งเจอกันเนาะ ต่อไปช้างเข้ากับบางกอก สวยๆเลยครับ ต้นคู่ก็มีนะครับร้อยแปดสิบบาทช้างเข้ากับบางกอก สวยๆเลย ติดดอกก็มีนี่ตัวนี้ติดดอกแล้วนะครับ ช้างเข้ากับบางกอกร้อยแปดสิบครับ ต่อไปตัวนี้ช้างตัวนี้ถือว่าหายากอันดับต้นๆเลย ชื่อว่าช้างสีสยามเคยเข้ามาครั้งหนึ่งตอนนั้นได้มาแค่ ไม่ถึงสิบไม้ ช้างสีสยามครับสองร้อยบาทครับ ไม่มีนะใครติดตามผมมานานจะรู้เลยว่าไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่นานๆมีทีนะครับ โพธิสารใช่ปะ อ๋อสแลงช้างเข้ากับสแลง เหลือเท่าไหร่นะ เหลือร้อยสามสิบบาทแล้วโอเค เหลือไม้เดียวตัวนี้โพธิสาร ร้อยสามสิบบาทเหมือนกันปะ ต้นเล็กเนาะต่อไปโพธิสารต้นใหญ่นี่ดอกสวย ขายอยู่เท่าไหร่ ฮะ มีเข้ามาเพิ่มด้วยเหรอเนี่ย สามร้อยทุกต้นใช่ปะ โพธิสารต้นใหญ่สามร้อยบาทครับ สวยๆเลยนะ สามร้อยบาทครับไม้หายากนะครับโพธิสารเนาะ ต่อไป กุหลาบดำ แทงช่อใหม่อีกแล้วนะครับนี่นี่ต้นนี้กำลังแทงช่อใหม่เลยนะครับกุหลาบดำขายอยู่เท่าไหร่ เอาอย่างนี้ละกันเหลือไม่เยอะแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าต้นเอาไปต้นละร้อยสามสิบบาทพอ กุหลาบดำร้อยสามสิบบาท ต่อไปบางกอกเฟรมหืมตัวนี้หายาก บางกอกเฟรม สองร้อยห้าสิบบาทครับ ใครจะติดตามที่ติดตามผมมาหลายๆนานเนาะจะรู้เลยว่าไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่ไม่ค่อยเข้าบ่อยนะครับเนาะสองร้อยห้าสิบบาท ต้นคู่ด้วยนะครับเป็นต้นคู่ด้วยนะครับเนาะบางกอกเฟรม มิมิปาเมอร์แท้ สองร้อยบาทครับหูดูกอนี้สวยจัง ไม้ฟอร์มกอทุกต้นเลยนะนี่ก็กอเห็นไหมสองสองสองต้นอันนี้จะเยอะหน่อยสามต้นนะครับสองร้อยบาทครับ ช้างเข้ากับฟิลิปปินส์ต้นคู่แบบนี้เลย นี่ยังเหลืออยู่นะครับเนาะ สองร้อยบาทครับช้างเข้ากับฟิลิปปินส์สองร้อยบาทไม้ขอใหญ่นะตัวนี้ไม้ใหญ่นะครับ หมดยัง ตัวนี้หมดแล้วเนาะ ตัวนี้มะเขือชมพู สองร้อยบาทครับเหลือเหลือสองไซส์ไซส์นี้สองร้อยนะครับ ไซส์นี้ร้อยแปดสิบ สวยๆครับมะเขือชมพู หมดแล้วนะตัวนี้มะเขือเนี่ยเข้ารอบที่สามหมดแล้วหมดเลยนะครับเนาะ ต่อไป สิงโตรวงข้าว สองร้อยห้าสิบบาท กอใหญ่ๆใหญ่ทุกกอใหญ่ทุกต้น สองร้อยห้าสิบบาทครับ ฮิบิกิจะหมดแล้วร้อยแปดสิบฮิบิกิเผือก ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับกอเบลเลอร์เลยเอาไปแนะนำให้เปลี่ยนกระถางนะครับเนาะต้นไม้ขอล้นกระถางแล้วนะครับร้อยแปดสิบบาทครับ เอื้องแมงมุม เหลืออยู่สามไม้ขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแล้วเอาอย่างนี้ละกันใครช่วยเหมาให้ผมหน่อย เอาไปต้นละร้อยยี่สิบบาทแต่ต้องเหมานะ เหมาสามต้นเลย เอาไปทำฟอร์มกอได้เลยวิธีทำฟอร์มกอคือ มีแผ่นไม้สักแผ่นหนึ่ง เอาพลาสติกเนี่ยไปแปะใส่กันแบบนี้ ตอกใส่ไม้นะครับเขาจะเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะครับ เหมาหมดร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่า สายหลวงเซมิชมพู เหลือไม่เยอะแล้วขายอยู่เท่าไหร่จ๊ะ ร้อยห้าสิบบาท สายหลวงเซมิชมพูร้อยห้าสิบบาทเหลือแค่สามไม้ สายไหมเผือกร้อยห้าสิบเหมือนกัน สายไหมเผือกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเนาะ เมนเทอร์หรือเมนเตอร์ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม้นำเข้าทั้งหมดเลยนะสามตัวที่ผมพูดมาเนี่ยนะ เลเตอร์เข้ม เลเตอร์ดอกเข้ม ร้อย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเอื้องสายชุดนี้เดี๋ยวผมจะทำโปรลดราคาดีกว่า เนเตอร์ดอกเข้มเหลือไม้เดียวร้อยยี่สิบบาท เนเตอร์เข้ากับสายน้ำนมปกติร้อยสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบ สายเชียงใหม่ สายเชียงใหม่ปกติร้อยสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบ สายเชียงใหม่สายเชียงใหม่สายเชียงใหม่ สายน้ำนม เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบ นอบิเล่ ใช่ปะ นอบิเล่เข้ากับคำกิ่วขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยหกสิบเอาไปร้อยห้าสิบ นี่อะไร เหลืองจันทบูรณ์ร้อยยี่เหมือนเดิมตัวนี้ลดไม่ได้ขายถูกที่สุดในสามโลกแล้วนะครับ เหลืองจันทบูรณ์นะ ฟังราคาดีๆนะราคาลดนะชุดนี้นะครับ เนเตอร์เผือก ร้อยสามสิบใช่ปะ เอาไปร้อยยี่สิบ เอาไปทำฟอร์มกอได้เลยขึ้นขึ้นไม้สวยๆได้เลยนะครับขึ้นต้นไม้ได้เลยเนาะ เนเตอร์เผือกเหมือนกัน สามสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบอ้าวเนเตอร์ม่วง ร้อยสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบยังติดดอกอยู่เลยเหลือไม้เดียว โอโนสเปซ ร้อยสามสิบเอาไปร้อยยี่สิบ แค่ชุดนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ พอไม้ชุดใหม่เข้ามาก็จะราคาเดิมนะสเปซยังมีอยู่เนาะ ข้างสั้นเซมิ ร้อยสามสิบ เอาไปร้อยยี่สิบ อันนี้เท่าไหร่นะ ข้างสั้นหกตาขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยสามสิบบาทเหมือนเดิมตัวนี้นะครับ ต่อไปเอื้องสายตัวนี้ มีมาแค่สองกอดูให้ดีดูให้ชอบนะครับ เขามีชื่อว่าสายน้ำผึ้งลาว แท้แท้นะครับ หายากมาก ใครยังไม่มี กอนี้สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะ ดูนะครับกอใหญ่นะ สามร้อยบาทครับ อีกกอหนึ่ง สายน้ำผึ้งลาวเหมือนกัน สามร้อยบาท ต้นนี้พิเศษนิดนึงได้มะเขือแถมไปด้วย นี่มะเขือชมพูแถมไปด้วยนี่เห็นไหม มะเขือออกดอกแล้วนะครับเนาะ สายน้ำผึ้งลาวก็ออกดอกเห็นไหมครับสามร้อยบาทครับ เหลืองตรัง เท่าไหร่ ร้อยสามสิบบาท เหลืองปลาจีน ร้อยสามสิบบาทต้นคู่ด้วยอันนี้ต้นคู่ทั้งคู่เลยเหลืองปลาจีนนะ สวยๆเลยร้อยสามสิบเหมือนกัน เฟิร์นปานามา ร้อยห้าสิบบาท นี่ดูอันนี้สวยนี่เห็นไหม เฟิร์นเบลเลอร์เลย ติดต้นไม้ได้สวยมากนะครับเนาะเอาไปติดต้นไม้สวยมากครับร้อยห้าสิบบาทนะเขากว้างอ่อนเหลือไม้เดียว สองร้อยบาทครับ เขากวางอ่อนสองร้อยบาท อันนี้เราชื่ออะไร
ไอเลือดเผือก
อายเลศเผือก กระถางแปด มีช่อสองช่อนะครับสวยๆสามร้อยบาทต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่นะครับสามร้อยบาทนะ ไอยาเลศ หางกระรอกไอยาเลศชมพูเรา ต้นคู่แบบนี้ขายอยู่สองร้อยเอางี้แล้วกันรอบนี้ผมทำโปรให้ดีกว่าเนาะ ร้อยแปดสิบบาทพอ เฉพาะคลิปนี้นะจ๊ะคลิปหน้าแม่ขึ้นก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ ร้อยแปดสิบนะ ฝักข้าวโพดเหมือนกันให้ไปร้อยแปดสิบจริงๆฝักข้าวโพดนี่ไม่อยากลดเลยนะ ไม้มันหายากไม่เป็นไร เอฟ ซี เราทั้งนั้น ร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ต่อก่อนไหมเราค่อยเข้า อันนี้มันข้าวโพดฝักข้าวโพดเหมือนกันเนาะ ตัวนี้อะไรเนี่ย นี่ก็สองร้อยใช่ไหม อ่าอาจจะเรียกชมพูสองร้อยแบบติดขอนมีด้วยนะนี่ นี่ แบบติดขอนก็มีนะครับใครไม่ชอบกระเช้าเนาะสองร้อยบาทครับอาจจะเรียกชมพูอันนี้กุหลาบน่าน นี่ ดูช่อดอก อันที่ยืนยืนออกมานะช่อดอกทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมนี่ สามร้อยบาทครับกุหลาบน่าน สามร้อยบาท เอื้องพึ่งร้อยยี่ เหลือจะแค่สองไม้ ร้อยยี่สิบบาทนะครับเอื้องพึ่งเนาะ ตัวนี้อะไรเอ่ย
ออยอินโด
ฮะ
สามออยอินโด
สามปอยอินโดขายอยู่เท่าไหร่ สามร้อยบาท สามปอยอินโดไม้ติดขอนสวยๆ รากแน่นๆสามสี่ต้น ในกอเดียวสามร้อยบาทครับ อ่ะยังไม่หมดแล้วเนี่ย หอมหมื่นลี้สามร้อยบาทไซส์ใหญ่ครับ เริ่มเทิมเลย หายากนะราคานี้นะครับหายากนะบอกก่อน กระเลสองสี อึ๊บเหลือไม้เดียว ตรงนู้นอะไรที่นอนอยู่ตรงนู้น
สองสี่
สองสี่เหมือนกัน
ลวดหลุด
อ่าเหลืออยู่สองไม้ขายอยู่เท่าไหร่ สองร้อยเอางี้ครับไซส์มันเล็กกว่าพวกไซส์ใหญ่ๆให้เขาไปหมดแล้ว เอาไปร้อยแปดสิบบาท ห่างชานู้นไม่ไม่ขายเนาะเอาไม่บัวถอยเดี๋ยวเข้าเข้านู่นเลยเดี๋ยวเดินสุดทางทีเดียว ต่อไป ม้าวิ่งเข้ากับฟาแลน อาม้าบินโทษทีครับเห็นเขียนม้าวิ่ง ม้าบินเข้ากับฟาแลน
อันนี้ไซส์ใหญ่
ฟอร์มกกอแบบนี้เลยไซส์นี้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่นะครับเนาะไซส์มีไซส์เล็กด้วยเหรอ
อืม
ไซส์เล็กเท่าไหร่ อ่าไซส์เล็กสองร้อยฟอร์มกอเหมือนกัน สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบสั่งได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า เหลืองโคราชแท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ขายอยู่สองร้อยบาทครับ เหลืองโคราชแท้สองร้อยบาทครับ แท้ทั้งหมดไหมเนี่ย ทั้งล็อกเลยใช่ไหมโอ้โหต้นใหญ่นะเนี่ยชุดนี้เนาะดูช่อสวยจังเลย เหลืองโคราชเผือกเหลือมาเยอะแล้วทำโปรอยู่ร้อยแปดสิบใช่ปะ เรา เราที่แล้วป้าลดไปเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบบาท เหลืองโคราชเผือกจากสองร้อยนะ เหลือร้อยแปดสิบนะครับ อ่าอันนี้ก่อน เราชื่อว่า สายเสิร์ชร้อยห้าสิบ ดอกหอมที่สุดในโลกนะครับร้อยห้าสิบบาท ซันเซ็ตรอเรนเซีย ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่ดูแต่ละต้นพอคุณไม่คุณเลย ร้อยห้าสิบบาทซันเซ็ตรอเรนเซีย ตัวนี้ชื่อว่ากุหลาบโกกิ มีช่อไหม
อืม
มีช่อแล้ว
แต่ส่วนใหญ่จะมี
เกือบทุกต้นนะครับกุหลาบโกกินี่อย่างต้นนี้มีช่อแล้วนะครับเนาะนี่ ต้นนี้สวยนะครับกุหลาบโกกิมีช่อแทบทุกต้นแหละมันฤดูกาลเขาแล้วแต่เขาก็แทงเนาะ มีแล้วมีมีหมดแล้ว นี่ช่อ ร้อย เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบบาท เอื้องคำตาดำใช่ไหมเนี่ย เอื้องคำตาดำเหลืออยู่ไม้เดียวเนี่ยร้อยห้าสิบบาทแล้ว ใครอยากได้นะครับ เขาแกะเผือกเหลือไม้เดียวต้นนี้เล็กกว่าเขาหน่อยปกติขายอยู่เท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบเอางี้ครับมันเล็กกว่าเขาหน่อยเนาะเพราะมันไม่มีฟอร์มกอฟอร์มกอหยิบให้คนอื่นไปหมดแล้วนะครับ เอาไปสองร้อยบาทไป หมดแล้วหมดเลยนะเหลือแค่ไม้เดียวแล้ว มาวิ่งแคระเหลือไม้เดียวเหมือนกันร้อยห้าสิบ มาวิ่งชุมพรเหลือสองไม้ร้อยหกสิบ เขาแก่ชมพูร้อยห้าสิบบาทดูช่อ สองช่อเลยต้นนี้นะครับมีช่อทุกต้นนะครับร้อยห้าสิบนะ มาลายแดงเหลือไม้เดียว ขายอยู่เท่าไหร่ สองร้อยเหลือไม้เดียวแล้ว ต้นเล็กกว่าเขาต้นใหญ่ให้คนอื่นไปหมดแล้ว ร้อยแปดสิบบาท ราชบุรีบิวตี้เหลืออยู่ไม้เดียวร้อยสามสิบฟอร์มกอสองต้นสวยๆ นะครับสามต้นด้วยมันจะสองต้น ต่อไป ตัวนี้เขาแกะเวียดนามขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม เขาแกะเวียดนามร้อยห้าสิบบาทดอกสวยมากชอบเลยผมชอบเลยตัวเนี้ยไทยน้อยเหลือไม้เดียวขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมตัวนี้ไม้หายากไทยน้อย ร้อยห้าสิบ ลูกเทสเผือกเหลืออยู่ไม้เดียวตัวนี้ก็หายากครับขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมฟอร์มกอสามสี่ต้นเลยลูกเทสเผือกนี่มาแล้วตัวนี้ ตัวนี้ไม้หายากอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะได้มาไม่เยอะได้มาไม่เยอะ ปึ๊บตัวนี้มีชื่อว่า ชะลูดม่วง ช่อชะลูดเข้ากับเข็มม่วง ดอกสวยจริงดู แล้วเป็นไม้ที่บานนานบานทนนะครับเนาะอยู่นานมากดอกเขาเนี่ยนะครับ ขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยหกสิบบาทบอส ต้นเบลเลอร์เลยนะครับ ช้างน้าวชมพูใช่ปะ ช้างน้าวชมพูเหลือกอเดียว ขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าลุ่งกระมวลดอกส้มเหลืออยู่ไม้เดียวครับสวยๆโอ้โยโย ดอกยังตูมอยู่เลยนะครับตัวนี้ร้อยสามสิบบาทเหลือไม้เดียวเนาะเข็มม่วงเหลือไม้เดียว สองร้อย กอสวยๆครับเข็มม่วงป่าแท้ๆนะครับ สาย อ่าเข็มแดงสาคริส ความกอสวยๆตัวนี้เท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบบาทครับ ช่อชะลูดสวยนะเนี่ยช่อชะลูดตัวนี้สวย ตัวนู้นเข้ากับเข็มม่วง ฝั่งนี้ช่อชะลูดเข้ากับเข็มแดงดอกคนละสีกันเลย นี่ ช่อชะลูดเข้ากับเข็มแดงนี่เท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบเท่ากันนะครับ ลิมบาต้า อึ๊บ ร้อย ห้าสิบ ลิมบาต้าร้อยห้าสิบบาท ต่อไป ตัวนี้เขามีชื่อว่า อะไรเนี่ย ฮึบ หนวดพามเข้ากับอรุณศรีเหรอ หนวดพามเข้ากับอรุณศรีตัวนี้หายากนะนี่ดอกเขา เห็นไหม ดอกสวยมากครับขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยหกสิบบาท หนวดพามเข้ากับอรุณศรีนะร้อยหกสิบนะครับมีไม่เยอะนะ เหมือนกันใช่ไหมตัวเดียวกันใช่ไหม อันนี้ล่ะ หนวดพามเข้ากับลาเมลาต้า ดอกสวยมากอุ้ยดอกแปลกจังดอกสีแปลกดอกสีแปลก
สีไม่เหมือนกับที่เรา
ดอกสีแปลกมากเลยหนวดพามลาเมลาต้าตัวนี้สีแปลกนะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยหกสิบเหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
กันเหมือนกัน
ฮะตัวเดียวกันเหรอ ต่อไป กระเป๋าเปิดเผือก เหลืออยู่แค่สองไม้นะครับ กระเป๋าเปิดเผือก ต้นฟอร์มกอสวยๆเลย กระเป๋าเปิดเผือกขายอยู่เท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบบาท อึ๊บฟอร์มกอสวยมากตัวนี้กระเป๋าปิด ตัวนี้ชื่อกระเป๋าปิดเนาะ นี่ก็สวยครับ ช่อกำลังงามเลย กำลังงามงามเลยนะครับเนาะร้อย ฮะ สามร้อยบาท อึ๊บ มีแค่สองไม้ครับนี่ต้นใหญ่ ก็เยอะด้วยใหญ่ด้วยนะครับเนาะ สามร้อยบาทครับกระเป๋าปิดเนาะ หมดยังหมดแล้วโอเค ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะไม้ลดราคาหลายตัวเลยใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code โทรมาคุยกับโบได้นะครับเนาะหรือใครสะดวกกับผมก็ไลน์มาหาผมได้เช่นเคยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับกดไลค์เยอะๆเนาะว่าระบบ YouTube จะได้ดันชิคคลิปผมเนี่ยไปให้คนอื่นที่เขารักกล้วยไม้เหมือนเราได้เข้ามาเห็นนะครับเนาะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องบ้านคนมือบอน Garden นะครับวันนี้บ้านคนมือบอนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาจ้ะปุ๋ยมาเลยนะจ๊ะปุ๋ยที่ลูกค้าหลายท่านรอคอยกันนะจ๊ะ นี่ เอามาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าอีกแล้วเนาะที่ปลูกกล้วยไม้ละไม้ให้ดอกให้อะไรฉีดได้ทุกอย่างจ้ะนี่วิธีการใช้เราจะเขียนบอกไว้อย่างนี้เลยนะจ๊ะที่การใช้ละลายน้ำฉีดพ่นให้ทั่วทั้งรากทั้งใบนะจ๊ะลูกค้าก่อนจะฉีดปุ๋ยแม่คนวันบอกก่อนจ้ะให้ลูกค้าลดน้ำเขาก่อนประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะจ๊ะแล้วค่อยฉีดปุ๋ยนะจ๊ะมันจะได้ผลอ่ะ แล้วก็พ่นทุกเจ็ดวันถ้าใครมีเวลาทุกเจ็ดวันถ้าไม่มีเวลาก็สิบห้าวันนะจ๊ะอัตราการใช้เราก็จะขึ้นเอาไว้แบบนี้เลยเนาะ หนึ่งช้อนน้องช้อนชา ต่อหนึ่งฟ็อกซี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าฟ็อกซี่ที่เราฉีดกันชิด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 เนี่ยเนาะเนี่ยหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ ถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนที่เรากินข้าวอ่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะจ๊ะลูกค้าอ่ะแม่คนบอกอธิบายง่ายๆเนาะเพราะตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็นเป็นกรัมเป็นอะไรแบบเนี้ยมันจะเข้าใจยากเข้าใจยากเนาะนะใครสนใจก็สั่งได้นะนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ เอาจ้ะ